คุณผู้ชมครับบัญชีการใช้งานโซเชียลมีเดียของเราในทุกวันนี้รวมไปถึงเกมออนไลน์ต่างๆครับรหัสผ่านเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับนอกจาก user เนี่ย password เนี่ยจำเป็นที่ต้องให้เดายากหน่อยนะครับเพราะว่าการเจาะแต่ว่านะครับตัวเลขเนี่ยก็ยังเป็น password ที่เรียกได้ว่ายอดนิยมอยู่และมันง่ายต่อการเจาะแต่วันนี้เนี่ยแฮกเกอร์ที่เขาเรียกตัวเองว่าเป็นสายธรรมะเนี่ยเขาออกมาบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย password ที่เป็นตัวอักษรเนี่ยมันก็ง่ายต่อการเจาะเหมือนกันครับโดยเฉพาะ10 password นี้ครับ สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพอดนายนิธิธนาพรกุลครับคุณผู้ชมครับแฮกเกอร์สายขาวนะครับหรือว่าเขาเรียกตัวเองว่าแฮกเกอร์สายธรรมะในประเทศอังกฤษนะครับเขามีการออกมาเปิดเผยนะครับข้อมูลเกี่ยวกับการถูกเจาะระบบของผู้ใช้งานบัญชีในโลกออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีโซเชียลมีเดียบัญชีธนาคาร หรือแม้กระทั่งเกมออนไลน์นะครับที่ถูกแฮกเกอร์เนี่ยแฮกกันไปเป็นจำนวนมากในตอนนี้นะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็น password ที่เป็นตัวเลขแบบมันไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะครับง่ายต่อการเจาะซึ่งในอังกฤษแล้วก็ในสหราชอาณาจักรเนี่ยหรือว่ารอบๆของอังกฤษเนี่ยครับเขาพบว่าส่วนใหญ่นะครับประชาชนเนี่ยจะใช้ตัวเลขครับหรือว่าถ้าใช้ตัวอักษรจริงๆเนี่ยก็เป็นตัวอักษรที่มันค่อนข้างที่จะเดาง่ายมากๆครับแฮกเกอร์คนนี้นะครับเขาระบุนะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ด้วยเขาก็เลยออกมาเตือนผู้ใช้งานบัญชีต่างๆบนโลกออนไลน์นะครับเกี่ยวกับการตั้งรหัสผ่านครับเพราะว่านอกจากใช้ตัวเลขล้วนแล้วเนี่ยการใช้รหัสผ่านที่เป็นตัวอักษรเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ได้จะปลอดภัยไปมากกว่ากันเลยเท่าไหร่เพราะว่าเฉพาะตัวอักษรเนี่ยข้อมูลส่วนตัวผู้ใช้งานเนี่ยเขาจะถูกนำมาตั้งรหัสผ่านบ่อยที่สุดครับเช่นอะไรบ้างเช่นทีมฟุตบอลที่ชื่นชอบชื่อสมาชิกในครอบครัวเมืองที่อยู่อาศัยซึ่งมันจำง่ายต่อผู้ใช้งานครับแต่ว่ามันอาจทำให้แฮกเกอร์เนี่ยเจาะรหัสผ่านหรือว่าเจาะระบบบัญชีของคุณเนี่ยได้ง่ายไม่แพ้กับตัวเลขล้วนเลยครับขั้นตอนครับง่ายๆเลยเขาคือมันเดาจากการเข้าไปสำรวจโปรไฟล์ในโซเชียลมีเดียของคุณนั่นแหละครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็มีการลงข้อมูลต่างๆไว้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่าตัวเองเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนมีพี่น้องชื่ออะไรคบหากับใครหรือว่าชอบฟุตบอลทีมไหนชอบทีมกีฬาอะไรเหล่านี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็นคำตอบของ password อยู่แล้วครับซึ่งแฮกเกอร์เนี่ยก็จะใช้วิธีเดาจากพวกนี้ก่อนแหละครับแล้วก็ปรากฏว่านะครับ password ที่เป็นชื่อเหล่านี้ทำให้แฮกเกอร์เนี่ยเข้าไปในบัญชีของคุณได้จริงครับแฮกเกอร์รายนี้นะครับเขาก็ออกมาระบุนะครับว่าข้อมูลจาก NordPass นะครับซึ่งเป็นข้อมูลชุดที่แฮกเกอร์เนี่ยจะนำมาใช้ในการวิเคราะห์เพื่อเจาะระบบบัญชีออนไลน์ของแต่ละคนนะครับเขาบอกว่าชื่อที่เป็นตัวอักษรในประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็สหราชอาณาจักรเนี่ยมากที่สุดเลยนะครับที่ถูกนำมาใช้นอกจากตัวเลขเนี่ยก็คือเป็นชื่อของสโมสรฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกนี่แหละครับเรียกได้ว่ามีเยอะมากที่สุดครับมากที่สุดเลยเนี่ยเขาบอกว่าชื่อสโมสรลิเวอร์พูลครับถูกนำมาตั้งเป็น password มากที่สุดรองลงมาเนี่ยก็คืออาร์เซนอลครับเป็นสโมสรดังที่อยู่ในกรุงลอนดอนของอังกฤษนะครับแล้วก็สโมสรฟุตบอลเชลซีครับอันนี้คือยอดนิยมอันดับ 3 เลยครับที่ชาวอังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยนำมาตั้งกันครับส่วนตัวเลขนะครับที่ชาวอังกฤษหรือว่าดินแดนในสหราชอาณาจักรเนี่ยเอามาใช้เป็นรหัสผ่านเนี่ยเขาบอกว่าใช้มากที่สุดเลยนะครับก็คือตัวเลข 1 2 3 4 5 6 ครับส่วนรหัสที่เป็นตัวอักษรที่เรียกว่ามากกว่าสโมสรฟุตบอลเนี่ยก็คือคำว่า password นั่นเองครับหรือว่า PASSWORD WORD นั่นแหละครับ โดย 10 อันดับที่แฮกเกอร์นะครับเขาออกมาบอกเลยครับ เปิดเผยเลยว่าถูกใช้มากในบัญชีโลกออนไลน์เนี่ย 10 อันดับแรกก็คือ password ที่มีชื่อว่า 123456 รองลงมาก็คือคำว่า password นั่นแหละครับ แล้วก็อันดับ 3นั่นก็คือ QWERTY หรือว่า QWERTY นะครับ อันดับที่รองลงมาก็คือชื่อสโมสรครับ เป็นชื่อสโมสรลิเวอร์พูลครับ ต่อมาก็เป็นตัวเลขครับก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ต่อมาคืออาร์เซนอลครับ password ต่อมาครับที่ง่ายมากๆ แล้วก็ใช้กันมากที่สุดก็คือ 1-8 ครับ ต่อมาก็คือ 1 2 3 4 5 แล้วก็ ABC 1 2 3 ส่วนอันดับที่ 10 เนี่ยที่ใช้กันบ่อยที่สุดก็คือชื่อสโมสรเชลซีนั่นเองครับแฮกเกอร์สายธรรมะรายนี้เขาก็แนะนำนะครับว่ารหัสผ่านที่ดีเนี่ยจริงๆแล้วมันควรผสมผสานระหว่างตัวอักษรตัวเลขแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆ ที่ทำให้มีความซับซ้อนมากขึ้น และก็ไม่ควรใช้รหัสเดียวกันในการใช้งานหลาย ๆ บัญชีหรือว่าหลาย ๆ แพลตฟอร์มครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหากแฮกเกอร์เนี่ยสามารถเจาะระบบใดก็แล้วแต่ครับบัญชีในแพลตฟอร์มใดก็แล้วแต่ได้เนี่ยมันจะมีโอกาสสูงครับที่แฮกเกอร์คนนี้เนี่ยจะเอา password เนี่ยไปใช้เจาะหรือว่าลองเข้ากับแพลตฟอร์มอื่นๆ ซึ่งหากเข้าไปได้เนี่ยก็ทำให้คุณเนี่ยสูญเสียข้อมูลส่วนตัวอย่างมหาศาลเลยทีเดียวครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่แฮกเกอร์สายธรรมะรายนี้แนะนำนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะรหัสผ่านเป็นตัวอักษรเป็นตัวเลข หรือว่าตัวอักษรผสมตัวเลข แล้วมีสัญลักษณ์อะไรก็ต่างๆเนี่ยมาผสมด้วยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหากแฮกเกอร์ที่เขาจะเจาะจริงๆเนี่ยเขาก็สามารถทำได้ครับเขาก็มีวิธีที่เขาที่สามารถเจาะเข้าไปได้เรียกได้ว่าไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่นะครับถ้าเขาพยายามจะทำนะครับเพียงแต่ว่าการตั้ง password ให้มันซับซ้อนเนี่ยมันยากต่อการเข้าถึงครับซึ่งทำให้บางครั้งเนี่ยความพยายามของแฮกเกอร์ในการเข้าระบบของคุณเนี่ยมันจะถูกแจ้งเตือนไปซะก่อนทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเปลี่ยน password ได้ทัน หรือว่ารู้ตัวได้ทันนั่นเองครับข้อแนะนำหนึ่งนะครับถ้าหากว่า password ของคุณเนี่ยมันง่ายนะครับคุณจำเป็นจริงๆที่จะต้องตั้ง password ให้มันง่ายเพราะว่าคุณอาจจะจำได้ไม่ดีพอความจำไม่ดีพอเนี่ยเขาบอกว่าควรที่จะหมั่นนะครับในการเปลี่ยน password บ่อยหน่อยครับอาจจะเปลี่ยนไปในรูปแบบอื่นบ้างที่ง่ายต่อการจำนะครับหรือว่าตรวจเช็คบ่อยๆว่าบัญชีแต่ละอันเนี่ยมีการแจ้งเตือนไหมว่ามีคนเนี่ยพยายามเข้าถึงบัญชีของคุณหรือเปล่า เมื่อมีการแจ้งเตือนมาเนี่ยก็รีบไปเปลี่ยน password ครับเพราะว่าระบบต่างๆ หรือแพลตฟอร์มต่างๆ ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีระบบแจ้งเตือนอยู่แล้วครับว่าใครเนี่ยพยายามที่จะเข้าถึงบัญชีของคุณหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกร็ดความรู้นะครับที่แฮกเกอร์ตัวจริงเลยนะครับเขาเอามาเผยแพร่กันก็จะทำให้คุณเนี่ยรอดพ้นจากการถูกขโมย หรือว่าล้วงข้อมูลส่วนตัวได้สูงเลยทีเดียวครับ